รูบิก 480 ลูกเป็นรูปพี่รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับรูบิกที่เราจะทำนะบอกเลยว่าเยอะมากนะบิดจนเมื่อยมือแล้วก็รูปที่เราจะทำจะเป็นรูปนี้นะทุกคนนี่ ชึบนี่ครับรูปสุดท้ายชึบ นี่
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ Ikq
วันนี้เราจะมาต่อรูบิก 480 ลูกเป็นรูปพี่รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับทุกคนก็คือแบบเราส่งกำลังใจให้พี่เขานะ
พี่รถถังเนี่ยเป็นนักมวยที่พ่อก๊อฟชื่นชอบแล้วก็ Ikq กับเลบอนเขาชอบดูมวยดูพี่รถถังทุกไฟท์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้ววันหนึ่งพ่อจะพา Ikq กับเลบอนไปดูที่สนามไปดูเขาแบบสดๆให้ได้โอเค
อุ้ย สดสด สดจริง
ไม่คุณ
สดนะ
แบบสดแบบว่าดูถ่ายทอดสดไปดูสดๆที่ข้างเวที
อ๋อ
งั้นเราไปต่อกันเลยไหม
แต่ก่อนไปต่อก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยครับ
จะพูดว่าเราไปต่อก็ไม่ได้เพราะว่า Ikq ต่อคนเดียวนะเพราะว่าน้องหลับแล้ว
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวพ่อเป็นกำลังใจให้อีกแรง
อ๋อกำลังใจ
โอเคครับไปดูกันครับไป
let's go และนี่ก็คือรูบิกที่เราจะทำนะบอกเลยว่าเยอะมากนะบิดจนเมื่อยมือแล้วก็รูปที่เราจะทำจะเป็นรูปนี้นะครับทุกคนนี่
พี่รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับแชมป์โลกแชมป์วันของเรานะครับ
ถูกต้องครับแล้วก็เราจะเรียงจากล่างขึ้นบนนะทุกคนเพราะว่าถ้าบนลงล่างมันก็จะแบบตุบตกลงมาอย่างเงี้ยเราก็เลยจะมาเรียงจากล่างขึ้นบนนะทุกคนโอเคมา โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการเรียงไว้ทั้งหมด8แถวเรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไปเรียงเลยนะทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็คือเราได้เรียงทั้งหมด4ชั้นเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะอีก4ชั้นขึ้นไปนะก็มันจะเริ่มได้ตรงปากแล้วก็จะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ยนี่ได้แล้ว
อันนี้ก็คือตรงคอแล้วก็ตรงปากอะลูก
ใช่อ่ะทุกคนอ๋อมองไกลๆก็เหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหนวดเขาไงที่สีน้ำเงินสีน้ำเงินตรงนี้
อ๋อเป็นเคราเป็นหนวดเครา
ใช่ครับ
หนวดเคราแล้วก็เงา
ใช่ใช่ใช่
โอเคอันนี้ก็
มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้นะ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับยังไม่ครึ่งนะ
ต่อไปที่ผมทำอีก8ชั้นมันน่าจะได้ตรงจมูกแล้วก็มาดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเนี่ยเพราะตรงนี้ก็ใกล้ตรงจมูกแล้ว โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำเสร็จไปแล้วอีก4แถวนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปวางต่อเลยนะก็คือ8บวก4เพราะว่าตอนนี้มันมี8เนี่ยมันก็จะเป็น12แถวนะทุกคน
เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าเรียงแถวนี้เสร็จก็ 50% นะครับใช้เวลาไปเกือบ2ชั่วโมงนะครับตอนนี้
ใช่ครับมา เฮ้ย
ยังไงครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้จมูกแล้ว
เหมือนอยู่เนี่ยคิว
เออใช่ครับ
เป็นเงาแล้วมีหนวดนั่นหนวดเขาเหรอ
ใช่ครับทุกคนหนวดตรงนี้ไงแต่อันนี้มันอาจจะดูเข้มๆไปหน่อยนะเพราะว่าสีแบบรูบิกมีมันไม่มีสีดำไงทุกคนนี่มันก็จะแบบเป็นเงาแบบน้ำเงินน้ำเงินนะครึ่งหนึ่งดูว่าสวยนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำต่อครับและดูว่ามันจะเป็นยังไง let's go อ่ะเรียบร้อย
โอ้โหนี่ต่อทีเดียว8 ตัวเลยเหรอ8แถวเลยเหรอครับ
นี่ ใช่ครับต่อแบบเสร็จหมดแล้วอ่ะทุกคนคือผมไม่ต้องบิดแล้วคือสบายมือแล้วทุกคนนี่
ก็คือเอาทีเดียวเลยเนี่ยอันนี้มองปุ๊บเนี่ยเห็นเป็นลางๆแล้วนะอันนี้คือ8แถวขึ้นไปวางเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับทุกคนก็
โอ้โหแค่นี้ก็พอดูแล้วมันก็คล้ายๆพี่รถถังแล้ว
ใช่เราต้องเอาไปเรียงดูนะทุกคนว่ามันจะเหมือนขนาดไหนนะคะโอเคมาเดี๋ยวเริ่มเรียงจากส่วนหน้าก่อน ยายอยู่ไหนอะ เฮ้ยมองมุมนี้เหมือนอะ
อันนี้คือใช่เลยครับพี่รถถังจิตรเมืองนนท์ดีใจไหมทำออกมาแบบนี้
ดีใจครับคือ
รูปนี้เหมือนเลยอ่ะพ่อว่าเหมือนมาก
นี่ ขนาดยังไม่แบบปกติมันต้องมีแบบ curve ตรงนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ยังไม่มียังเหมือนเลยอ่ะก็คือเริ่มดูออกแล้วครับทุกคนแต่ว่าเราจะทำให้เต็มรูปแบบเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะก็คือต่อไปเนี่ยมันก็จะเหลือตรงเหม่งแล้วก็ตรงผมของพี่เขานะทุกคนก็จะเสร็จแล้วอีกแค่8ชั้น
ๆ
มา โอเคเพื่อนตอนนี้ก็เหลือ4แถวสุดท้ายแล้วนะเราก็จะมาเรียงผมให้ จึ๊บโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือแค่12ลูกสุดท้ายแล้วเมื่อผมเอาไปเรียงเนี่ยมันก็จะเหลือแค่10ลูกสุดท้าย9ลูกสุดท้าย8ลูกสุดท้ายครับทุกคนทีเดียว4ลูกเลย2ลูกสุดท้ายครับ จึ๊บนี่ครับลูกสุดท้ายชึบต่อรูบิก480ลูกไปลูกพี่รถถังจิตรเมืองนนท์
แชมป์โลกแชมป์วันของเรานะครับ
นี่ โอ้นี่ครับโอ้ยเฮ้ย อย่างเหมือนอ่ะ
รถถังจิตรเมืองน
เนี่ย
นท์
ตอนแรกอะเห็นแค่เนี้ยผมว่ามันก็เหมือนแล้วแบบจะเติมผมมันจะเหมือนขึ้นหรอมันก็ เหมือนอยู่แล้วแต่พอเติมปุ๊บมันแบบมันใช่เลยอะครับทุกคน และนี่ก็คือรูบิก 480 ลูกพี่รถถังจิตรเมืองนนท์นะครับทุกคนก็เต็ม10เพื่อนๆเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกผมมาหน่อยนะแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยแชร์ไปให้ถึงพี่รถถังแล้วเขาจะได้รู้ว่าผมเนี่ยพยายามขนาดไหนนะแล้วก็พ่อแบบพยายามถ่ายให้ขนาดไหนนะ
พ่อก็ช่วยถ่ายไง
อ๋อช่วยถ่ายอ๋อ
อ่า
ผมก็ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นี่ผมทำไปเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้กับพี่รถถังนะจะเป็นแบบกำลังใจได้แบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าผมก็ถือว่าเป็นแบบช่วยพี่เขานะครับนี่
ส่งแรงใจไปถึงพี่รถถังให้แบบสู้ต่อไปแล้วก็เป็นแชมป์ไปอีกนานๆเลยเนาะ
ใช่ครับโอเคครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับตอนนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายวู้